สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลย ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลย ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องมาแบ่งปันเป็นจัดพระชุดนะคะ จัดพระชุดประมาณ ยี่สิบ องค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากจะชุดละ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมกันก่อนนะคะ เผื่อชอบใจถูกใจรายการไหนชุดไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลย วันนี้กะว่าจะจัดสักสิบชุดนะคะ ก็เดี๋ยวลองเลือกรับดูรับชมนะคะ อันนี้ได้มาใหม่นะคะ ส่วนมากเนี่ย ที่เห็นเห็นนะคะ จะเป็นเหมือนหลวงพ่อคูณและก็พระ ในพื้นที่นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ก็พื้นเนี่ยหลวงพ่อคูณเนี่ยหยิบมาสามเหรียญแหละ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าพระนะคะ เดี๋ยว ยังไงลองจัดชุดแรกกันก่อนเลยนะคะ ชุดหนึ่งนะคะ น้องจะให้พระเหรียญไปเลย ยี่สิบ องค์นะคะ อันนี้ได้กี่องค์แล้ว ก็พี่ๆไปเลือกดูกันอีกทีนึงได้เลยนะ อันนี้ก็ได้เนี่ยหลวงพ่อคูณสามองค์แล้วนะคะ อันนี้เป็นห้าองค์ หลวงพ่อรวยหก นี่หลวงพ่อคูณชุดแรกนะ จัดสวยๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้แบบว่า หนูไม่ได้คัดนะคะ ดูไม่เป็นด้วย เอาเป็นว่าเอาไปเลือกดูกันอีกทีหนึ่งเลยนะคะ เห็นว่ามีพระเหรียญเยอะเลย ลองเหมาๆมาดูนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยพระอันนี้ก็สวยดี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชุดแรกบอกเลยได้เหรียญหลวงพ่อคูณไปเลย ใช่ไหมกี่องค์ หลวงพ่อคูณนี่ก็ห้าองค์เลยนะคะ ชุดแรกนะคะ มีพระพุทธชินราช สมเด็จ พ่อแพรนะคะ พ่อรวย ปู่ทวดนะคะ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ ชุดที่หนึ่ง ถ้าชอบหลวงพ่อคูณนี่รับไปเลย ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญ เอาไปส่องดูรุ่นกันอีกทีนึงนะคะ เผื่อบางทีเจอรุ่นนิยมนะ อันนี้หนูไม่ได้ดูจริงๆนะคะ ตอนแรกคิดว่าได้มามีแต่พระผง ด้านล่างนี่มีแต่พระเหรียญนะ หนูได้มาหนูคิดว่าเออได้มาแต่พระผง มาชุดที่สองนะคะ ชุดที่สอง แสดงว่าเขาอาจจะชอบเก็บหลวงพ่อคูณนะคะ ชุดนี้ก็หลวงพ่อคูณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เหรียญละ ยี่สิบองค์นะคะ สามร้อยบาท นี่ โอ้ มีแต่พ่อคูณ เอาเป็นว่าคุ้มๆนะคะพี่ สำหรับชอบสะสมชอบส่องนะคะ นี่หลวงพ่อโสธรเนื้ออัลปาก้า เดี๋ยวนับก่อนนะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ พอดี แถมสมเด็จให้อีกหนึ่งองค์ ชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่สองนะคะ อันนี้หันหน้าให้เห็นเลยนะคะ น่าจะเป็นหน้าเดียวกัน เอาไม่ใช่ นี่นะคะ มีหลายรุ่นนะคะ เนี่ย หลวงพ่อคูณ พ่อคูณ พ่อคูณ เยอะเหมือนกันนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่สองนะคะ ชุดละ สามร้อยบาททุกรายการจัดส่งฟรีนะคะ เฉพาะค่าส่งที่หนูออกให้ก็ ห้าสิบบาทต่อหนึ่งบ้านหนึ่งถุงแล้วนะ นี่นะคะ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่สองนะคะ ยี่สิบองค์นะคะ เน้นเหรียญเหรียญหลักๆให้แบบว่าสวยๆเลยนะคะ พี่ๆ เนี่ย เป็นชุดที่สองนะคะ ต่อไปชุดที่สาม ชุดที่สาม เดี๋ยวนับก่อน เออ มีภาพปู่ศิลาด้วย อันนี้ชุดที่สามนะคะ นี่ หลวงพระพระครูจรัส สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี่นะคะ มีซุ้มกอ มีอันนี้ด้วย ชุดนี้เป็นชุดที่สามนะคะ ก็ได้พระไปเลยนะคะ ยี่สิบองค์นะคะ พระเหรียญนะ เน้นหลักๆว่าเป็นพระเหรียญหลวงพ่อคูณนี่ สี่ห้าองค์เหมือนกันนะคะ อันนี้หนูหยิบขึ้นมาเนี่ย หยิบมามั่วๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้ หนูไม่ได้เลือกไม่ได้คัดอะไรเลยนะคะพี่ ก็แล้วแต่พี่จะถูกใจนะ ถูกใจองค์สององค์ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะพี่คะ เนี่ย อันนี้เป็นชุดที่สามนะคะ พระยี่สิบองค์ สามร้อยบาท นะ เดี๋ยวดู ดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อนะ เอาเป็นว่า เนี่ย ก็เห็น เห็น เห็นว่าหยิบหยิบขึ้นมาเลยนะคะ นับได้เลย มาต่อกันนะคะ อันนี้เป็นชุดที่สี่นะคะ เทพเจ้าแห่งความจริงใจนะคะ พระประจำวันเสาร์ เหรียญหลวงพ่อปากน้ำ เป็นเนื้อโลหะนะคะ ชุดนี้ ชุดที่สี่นะคะ สองสี่หก โอเค ชุดที่สี่นะคะ รับพระตามนี้เลยนะคะ ต่อไปชุดที่ห้านะคะ อ่ะ ชุดนี้นะคะก็เป็นชุดที่ห้านะคะ นี่รับพระไปตามนี้เลยนะคะ ยี่สิบ องค์ กว่านิดหน่อยบวกลบนะคะ บางถุงก็ยี่สิบเอ็ดนะคะ หยิบขึ้นมาแล้วนะคะ นี่อันนี้องค์เดียวก็คุ้มแล้วนะคะ นี่เป็นพระปิดตานะคะ โสธรหล่อ เอ้ย เลี่ยมสองหน้าด้วยนะคะ ชุดนี้ชุดที่ห้านะคะ ต่อไปชุดที่หก เอาเป็นสายแบบ เนี่ย โอ้ อันนี้สวยๆเลยนะนี่ เอาเป็น เขาเรียกว่า สายพระ เนื้อผง อ่า ชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่หกนะคะ นี่ ชุดที่หกมีพระนางพญาและก็มีพระลีลาด้วยนะคะ มีพระเนื้อผง เหรียญ เหรียญอันนี้อะไร เหรียญหลวงพ่อโสธร นี่นะคะ ชุดนี้ชุดที่หกนะคะ นานๆจะมีพระชุดมาแบ่งปันนะคะ บอกเลย ส่วนมากได้มานี้ไม่ได้คาดหวังมากนะคะ ขอแค่ขายได้สองสามชุดก็ ก็เท่แล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้ชุดที่หกนะคะ แค่นี้ก็จะหมดแล้วนะ ยังไม่ทันได้จัดอะไรเลย กล่องเปล่าก็มีนะคะ มีใครรับซื้อกล่องเปล่าไหม อ่า มี มีอีกนิดหน่อย นี่ มีเหรียญเจริญพรด้วยนะคะ ตอกกดเก้าเก้ารอบ ยี่สิบองค์สามร้อยบาทนะคะ บอกเลยคุ้มๆนะคะ นะตกองค์ละไม่กี่บาทเองนะคะ บางทีหนูมีแถมไปอีกนะคะ นะ บางทีหนูมีแถมไปให้ด้วยนะคะ มีแทบทุกชุดนะคะ ดูให้ดีนะพี่เนี่ยจะมีเหรียญ หลวงพ่อคูณนะคะ แต่เหรียญนี้คุ้มนะเนี่ย เจริญพรต่อโค้ดเก้าเก้ารอบดูหน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะคะ เหรียญนี้ แต่เก่าไปหน่อย แต่เก่านะคะ ก็คือได้เก่าเก่าเลยนะคะองค์นี้ เดี๋ยวนะหยิบอีก นั้นนานๆหนูจะหาพระแบบนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้หาง่ายๆเลยนะเนี่ยดูดิ เหรียญพ่อคูณนะคะ แสดงว่า ชุดนี้เขาชอบเก็บหลวงพ่อคูณแน่นอน เนี่ยจัดมา เจ็ดชุดแล้วนะ ยังมีหลวงพ่อคูณอยู่เลยนะคะ ในนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ มีห้าเหรียญนี่ไงอ่ะ ที่เหลือมีปู่ทวดมีคะไปเลยนะคะ ไปดูเอาเอง นะ บอกเลยถูกใจแค่สององค์ก็คุ้มแล้วนะคะ เพราะน้องจะส่งให้ฟรีนะ สามร้อยรวมส่งเลยนะคะ ชุดละสามร้อยรวมส่งนะคะ ได้พระยี่สิบ บวกบวกเลยนะคะ ยี่สิบองค์นะคะ นี่ ชุดที่เจ็ดนะคะ นะ เอาพระเหรียญนะ หนู หนูอยากให้เน้นเป็นพระเหรียญเป็นหลักเนาะ ถ้าพระเนื้อผงเนี่ย ถ้าไม่แบบเนี่ย ไม่รู้จักเนี่ย หนูก็ไม่ค่อยหยิบขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกแบบนี้ นี่อะ ชุดนี้มีพระนอนด้วยนะคะ พระนอน พระลีลา อันนี้ ไม่จำไม่ได้ อ่ะ อ่า ดูกันก่อนนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่แปดนะคะ หนูจะเรียงหน้าพระให้ดูนะคะ มีหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อคูณ อืม พระนางพญาองค์นี้ก็สวยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่แปดนะคะ โอเค นี่นะคะ ชุดนี้พระชุดที่แปด วันนี้ขอแบ่งปันสิบชุดนะคะ ค่อยๆดูกันไปนะคะ ว่าจะหยิบอะไรขึ้นมาได้อีกนะคะ ขายเป็นถุงเลยนะคะ บอกเลยแบ่งปันกันเป็นถุง แบ่งปันกันเป็นถุงถุงไป อืม พระนางพญาก็เยอะนะเนี่ย สวยด้วยนะ หนูไม่ได้เลือกไปดูนะคะ ถ้าเนี่ยหนูซื้อเหมามา หนูก็ขายเหมาไปนะคะพี่ ถ้าซื้อเป็นองค์ไปดูมาเป็นองค์อย่างเงี้ย ก็ คิดขายเป็นองค์เหมือนเดิม นะคะ บอกไว้แบบนี้นะ บางองค์นี่เห็นแบบสวยๆนะคะ ไม่เคยคัดออกเลยนะคะ ชุดเหมาคือชุดเหมานะ ซื้อก็ซื้อเหมาก็เหมา ชุดนี้ ชุดที่เก้านะคะ นี่มีพระผงด้วย หลวงพ่อคูณเยอะจริงนะคะพี่พระผงพระอะไรแสดงว่าเขาอาจจะเป็นคนโคราชหรือเปล่า นี่ ชุดนี้ชุดที่เก้านะคะ ชุดที่เก้าก็เด่นๆก็มีพระนางพญากับหลวงพ่อคูณแล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อเกษมทรงระฆังหนึ่งเหรียญ นี่นะคะ อันนี้หยิบขึ้นมาแบบไหนก็ให้ไปแบบนั้นเลยนะคะ ต้องบอกเหมือนเดิม ย้ำหลายๆรอบ อ่า อันนี้ก็สวย หลวงพ่ออะไรไม่รู้ เนื้อกระไหลนะคะ เนี่ยเหรียญหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ย พระลีลา นางพญาสององค์นี้ก็สวยนะคะ นี่หน้าสวยผิวสวยเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ชุดที่เก้านะคะ ต่อไปชุดที่สิบ ชุดที่สิบเอาในซองเนี่ยไปก่อน แต่ให้ไปหมดนะคะ หยิบขึ้นมาก็ให้หมดนะคะ หนูเรียงก่อนนะคะ อันนี้มีพระคงพระซุ้มกอ อันนี้ก็ซุ้มกอ มีซุ้มกอสององค์ เจ้าสัวสวย นี่พ่อคูณ พ่อคูณ วันนี้เหมือนมาเปิดเหมาหลวงพ่อคูณนะคะ เน้นๆเลย มีแทบทุกทุกชุดทุกถุงนะคะ ต้องบอกแบบนี้ มีทุกชุดทุกถุงเลยนะคะ นี่อ่ะ ชุดนี้ เนี่ย แต่พระเหรียญเยอะนะ นี่ อันนี้มีพระอะไรก็ไม่รู้ เนื้อดำๆแต่ดูภาพความกุเก่านะคะ สวย ชุดนี้ชุดที่สิบ ชุดสุดท้ายนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวดูก่อนว่าหน้าพระประมาณนี้ชอบไหมนะคะ ถ้าชอบเดี๋ยวไปหามาใหม่ ชุดมันน้อยนะคะ อันนี้ มีแต่พระผงแล้ว พระผงตอนนี้หนูเยอะมากเลยนะคะ หนูจะอยากจะแบ่งให้มันเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ เนี่ยเอามาคะกับพระเหรียญ นี่ ชุดที่